เพื่อนชินโจครับ เจมส์ โฮม ชินโจ โจจะกลัวอะไรเรามันเหล็กอยู่กับมือ
แม่บอกไม่ให้เล่นแต่พ่อบอกอย่ากลัวอย่ากลัวแล้ว
ไม่ให้เล่นให้ขึ้นไปเฉยๆ เจมส์โดดมาเจมส์ โดดมาก่อนเลยลงมาเร็ว ลงมา ลงมาเลยอึ๊บ ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วครับลงมาแล้วครับท่านผู้ชมคนแรกครับ มาแล้วครับมาแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เอาคนต่อไปเร็ว <coughs> อย่าช้า มาแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่างนี้ต้องหลบออกเลยครับขาหักแขนหักได้ พอออกมาปุ๊บออกมาจากตรงนั้นเลย